มาเด้อจ้าพี่น้อง มาจ้ำแจ่วนำกัน มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดของสาวโรงงาน เอื้อยเพิ่นก็สั่งการไว้ตั้งแต่ก่อนวันหยุดแล้วล่ะ เพิ่นบอกว่าให้พาเพิ่นไปธุระทางนอกแหน่ หากแต่ว่าก่อนสิไปทำธุระก็สิขอแวะเติมพลังก่อนล่ะจักหน่อย ถ้ามากินร้านนี้ช่วงเที่ยงๆนี่คนก็สิหลาย โสรยาก็เลยได้แวะซื้อไข่ทรงเครื่องอยู่ข้างทางมากินนำ ก็กะว่าสิกินท่ากับข้าวเพิ่นมาเสิร์ฟหั้นล่ะ กินรองท้องแหน่จักหน่อย ก็สิพากันนั่งปอกไข่กินคนละหน่วยกับเอื้อยนี่ล่ะ นี่จ้าเมนูแรกตำแตง หากแต่ว่าตำแตงแถวนี้เพิ่นก็สิใส่บักถั่วฝักยาวไปนำเด้ ก็สิตามด้วยลาบหมูแล้วก็ย่างหมู อ่อมเนื้อในกระปุกนี่ก็ห่อมาจากบ้านเด้นี่นะ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือข้าวปุ้น ตำบักถั่วนี่โสรยาก็ติดใจตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์นี้ก็เลยมาจัดอีกจักครกหนึ่ง ตำแบบลาวๆใส่บักกอกหอมๆ เด็กเส้นอย่างเราก็โซ้ยกินกับขนมจีนไปเลยจ้า ข้าวเหนียวจ้ำน้ำปลาแดกนี่โอ้ย เข้ากันคักขนาดเลย เอากับข้าวแนวอยากแนวกินก็มาครบแล้ว เห็นโตข้างๆเพิ่นไปย่างขอผัก โสรยาก็สิขอผักเพิ่นคือกันนั่นล่ะ <laughs> คนมักกินผักนั่นน้อ ตำบักหุ่งตำบักถั่วแจ่วผักนี่โอ้ยแซ่บ มาเด้อจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆกับโสรยาเด้อจ้า ถึงสิมากินข้าวนอกบ้านจั่งซี้ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาแดกบ้านเฮาหั้นล่ะ แซ่บที่สุดเลิศที่สุดก็อาหารอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ ความแซ่บความนัวนี่บ่ต้องพูดถึง หน้านี่ก็บานออกบานออกแข่งกับเอื้อยเลย ปกติก่อนท้องนี่ก็สิแม่นผู้น้อยๆหนึ่งเด้ บัดผ่านไปสองสามเดือนเท่านั้นล่ะ บวมเอาบวมเอา ก็มีพี่น้องบางคนถามโสรยาเข้ามาว่าท้องลูกคนนี้น่ะแพ้บ่ ช่วงแรกๆน่ะก็แพ้อยู่เด้อจ้า หากแต่ว่าก็สิผะอืดผะอมบางช่วงบางครั้งบางคราว เดี๋ยวนี้ก็กินแซ่บกินนัวแล้วล่ะ กินแซ่บกินนัวบ่เบิ่งจากท่าโซ้ยข้าวปุ้นนั่นก็ฮู้ตั่ว คำใหญ่ๆแบบจุกๆไปเลยจ้า ท้องลูกผู้นี้นี่ คนในโรงงานมีแต่คนท้วงว่าสิได้ลูกแม่หญิง เพิ่นว่าหน้าตาโสรยาสดใสออร่าขึ้นว่าซั้นว่า เอาได้ลูกแม่หญิงก็ดีใจซั้นตั่วเนาะ เจ้าของลูกผู้แรกก็ผู้ชายแล้วลูกผู้สองก็แม่หญิง ก็สิดีใจแหน่ล่ะจักหน่อย หากแต่ว่าในใจลึกๆก็ได้แม่หญิงก็ได้ผู้ชายก็บ่เกี่ยงดอกพี่น้อง ชายก็ได้หญิงก็ดี หากแต่ว่าถ้าได้น้องแม่หญิงนี่พี่ชายเพิ่นได้ตั้งชื่อไว้แล้วเด้ น้องใบบัวว่าซั้นว่า มีการบอกอีกเด้ว่าเพิ่นชื่อบิ๊กไบค์แล้วน้องสาวเพิ่นต้องชื่อใบบัวว่าซั้น เพิ่นก็เว้าตามประสาเพิ่นเด็กน้อยหกขวบหั้นล่ะ คนใหญ่คนใดแกล้งถามเพิ่นเพิ่นก็สิบอกแต่ว่าน้องเพิ่นชื่อใบบัวซั้นเด้ ชื่อนี้นี่ตั้งให้ตั้งแต่รู้ว่ามีน้องเลย
พ่อ พ่อจ๋า
เอาหลังจากเติมพลังแล้วเรียบร้อย โสรยาก็สิพาเอื้อยมาเฮ็ดธุระต่อ ได้นั่งท่าเพิ่นอยู่ทางหน้าอยู่พักหนึ่งซั้นเดะ นั่งไปนั่งมาผัดคิดอยากกินไอติม ได้ชวนคุณชายให้เพิ่นพาย่างมาซื้อไอติม มาห้างยามใดได้กินแต่ไอติมโคนนี่ล่ะพี่น้อง แต่กี้แต่ก่อนก็คนละสิบบาทเดะเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นขึ้นเป็นสิบสองบาทแล้วแหม รึว่าเจ้าของบ่ได้มาซื้อกินโดนแล้วบุ แนวกินที่เลิศหรูที่สุดเวลาเดินห้างก็คือไอติมโคนนี่แหละค่ะ เอาเห็นแต่ว่าอันละสิบสองบาทก็แซ่บอยู่เดะล่ะเนาะ